ระวังท้องเสียเฉียบพลันที่บางครั้งอาจไม่ได้มาจากเชื้อแบคทีเรียค่ะ แต่เกิดจากเชื้อไวรัสที่มีชื่อว่าโนโรไวรัส ส่งผลให้มีอาการท้องเสีย คลื่นไส้อาเจียนอย่างรุนแรง ยิ่งถ้าภูมิต้านทานต่ำ อาการอาจหนักและร้ายแรงถึงชีวิต โนโรไวรัสคือไวรัสชนิดหนึ่ง ซึ่งจะทำให้เกิดการติดเชื้อและอักเสบในระบบทางเดินอาหารมีระยะฟักตัวอยู่ที่ สิบสองถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากได้รับเชื้อ ระบาดได้ง่ายและรวดเร็ว มีอาการคล้ายอาหารเป็นพิษค่ะ เพราะโนโรไวรัสจะปนเปื้อนมากับอาหารและน้ำดื่ม จึงทำให้เกิดอาการท้องเสียอย่างเฉียบพลัน เชื้อโนโรไวรัสสามารถติดเชื้อได้ในทุกช่วงวัย แต่เนื่องจากเด็กเล็กมีภูมิต้านทานต่ำกว่าผู้ใหญ่ จึงทำให้มีอาการรุนแรงมากกว่า การติดต่อและแพร่กระจายของเชื้อโนโรไวรัส อาหารหรือน้ำดื่ม พบบ่อยในน้ำดื่ม น้ำแข็ง ผักผลไม้สด และหอยนางรม การสัมผัสกับสิ่งของหรือพื้นผิวที่ปนเปื้อน แล้วนำนิ้วหรือมือเข้าปาก การสัมผัสกับผู้ป่วยโดยตรง ผ่านอุจจาระหรือละอองอาเจียนของผู้ป่วย อาการเมื่อติดเชื้อโนโรไวรัสมีดังต่อไปนี้ค่ะ มีถ่ายเหลวเป็นน้ำ ปวดท้อง คลื่นไส้ อาเจียน ปวดศีรษะ มีไข้ต่ำปวดเมื่อยตามร่างกาย อ่อนเพลีย อาการรุนแรงที่ควรได้รับการรักษา ทารกหรือเด็กที่ถ่ายเหลวมากกว่า ห้า ครั้ง หรืออาเจียนมากกว่า สอง ครั้งต่อวัน มีอาการของภาวะขาดน้ำ เช่น ปากแห้ง คอแห้ง ตาโหล อ่อนเพลีย เวียนหัว รู้สึกมึนงง หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ และปัสสาวะน้อยลงและมีสีเข้มค่ะ ผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีโรคประจำตัวชนิดรุนแรง เช่นโรคไต ภูมิคุ้มกันบกพร่อง และมีอาการท้องเสียและอาเจียน อาการป่วยไม่ดีขึ้นใน สองถึงสาม วัน เชื้อโนโรไวรัสสามารถติดต่อได้ง่าย และปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนป้องกัน รวมถึงยังไม่มียาที่กำจัดเชื้อไวรัสชนิดนี้ โดยเฉพาะช่วงที่มีน้ำท่วมขังในบางพื้นที่แบบนี้การป้องกันต้องเน้นไปที่การรักษาความสะอาด ทานอาหารปรุงสุกสะอาดเท่านั้น ล้างมือก่อนทานทุกครั้ง และเสริมสร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรงอยู่เสมอ เอินเวย์ได้เลือกใช้ตำรับ Huoxiang ซึ่งเป็นตำรับ หนึ่งพันสองร้อย ปี ถูกบรรจุอยู่ในกรอบแนวทางการรักษาการติดเชื้อโนโรไวรัสของประเทศจีน เมื่อเดือนธันวาคม คริสตศักราช สองพันสิบหก รักษาการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารและทางเดินหายใจจากต้นเหตุ โดยตัวยาจะมุ่งเข้าสู่เส้นลมปราณปอด ม้าม และกระเพาะอาหาร ช่วยขับของเสีย ขับพิษร้อนชื้น ปรับสมดุลม้ามและกระเพาะอาหาร จึงยับยั้งเชื้อโนโรไวรัส และฟื้นฟูร่างกายจากโรคอุจจาระร่วง จากการติดเชื้อโนโรไวรัสได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตำรับ Huoxiang ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า